สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลนะครับ พบกันวันนี้กับวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยาปี หกสี่ ครับ พบกับสูตรมัดรวมสี่หน่อยนะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็เด็กที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองครับ มาครับมาก่อนแล้วก็จะไปสรุปผลหวยฮานอยของวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า ปี หกสี่ นะครับ เมื่อวานนี้ก็ผลเฉพาะกิจออก เก้าแปดสาม กับ ห้าสอง นะครับ พิเศษออก สองสี่สี่ กับ แปดสี่ ปกติออก เก้าห้าเจ็ด กับ เก้าศูนย์ แล้วก็ วี ไอ พี ออก เก้าหนึ่งสอง กับ แปดเก้า ที่เชฟหนุ่มให้ไปเมื่อวานนี้ที่เด่นครับ เด่น สาม หก เจ็ด ลำดูกันครับ ออกรอบเฉพาะกิจออก เก้าแปดสาม เชฟหนุ่มก็ตัวเน้น ตัวเน้นเข้านะครับ แปดสามสามแปด เข้าตัวกลับนะครับ เข้านะครับ เข้านะครับ ตัวกลับ แปดสามสามแปด ส่วน อรอบพิเศษออก สองสี่สี่ กับ แปดสี่ ไม่เข้านะครับ รอบนี้ไม่เข้า รอบอ่าปกติออก เก้าห้าเจ็ด กับ เก้าศูนย์ ก็เข้า ห้าเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้เป็นตัวกันนะครับ ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวเจาะนะครับ ก็เข้านะครับ แต่ก็ยังเข้านะครับ ในเข้าในตัวกลับนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี ก็ เก้าหนึ่งสอง กับ แปดเก้า ไม่มีครับ เก้าหนึ่งสอง ไม่เข้านะครับ เข้า ชุดสามตัวก็เกือบแตกนะครับ เชฟหนุ่มให้ เจ็ดสามแปด มันออก เก้าแปดสาม ครับ ผิดเลขเก้ากับเลขเจ็ดตัวเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็มีเข้ามีหลุดครับ ก็มาตามต่อของงวดวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า ปี หกสี่ กันเลยครับ เพื่อไม่การเสียเวลามาครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ เดือนกย หกสี่ นะครับ หวยฮานอย วันนี้นะครับ สูตร มัดรวม สี่นอยนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ สูตรนี้ยังเดินมายาวๆเลยครับ เข้าดีครับ ตัวเด่นวันนี้นะครับ เด่น เด่นวันนี้ก็คือ ไหนหนึ่ง เด่นหนึ่งนะครับ เด่นสี่นะครับ แล้วก็เด่นหกนะครับ จับชุดให้อ่าชุด จับชุดให้สี่ชุดนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ส่วนสี่ก็จะมี สี่สี่ สี่ห้า สี่แปด แล้วก็สี่เก้านะครับ แค่นี้ครับสี่น้อยมัดรวมครับเน้นวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดนะครับวันนี้ เน้นๆครับจับชุดอ่าชุดสามตัวเนาะ ชุดสามตัวก็จะมี เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเน้นให้วันนี้ครับ กับสี่ห้านะครับ ส่วนหก หกจับคู่ให้สองชุดเหมือนเดิมครับก็จะเป็น หกหนึ่ง กับ หกสี่นะครับสองชุดครับชุดหกนะครับ ชุดสามตัวก็จะมี หกหนึ่งแปด แล้วก็ หนึ่งสี่ห้านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรด้วยนะครับจะได้ทำมีกำลังใจทำคลิปเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม